ไม่ว่าเราจะต้องเสียอะไร หรือไม่ว่าเราจะต้องจ่ายด้วยอะไร เราก็ต้องช่วยแอสตาให้กลับมาให้ได้ ไม่ว่าจะต้องตาย หรือไม่ว่าจะต้องสู้จนล้มแค่ไหน ก็ต้องลุกขึ้นมา เพื่อยื้อเวลาเพื่อที่จะเอาแอสตากลับมา เอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาทำเกี่ยวกับ แบล็คโคลเวอร์ ตัวเต็มนะครับในตอนที่ สามร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยมีการลง spoil ตอนที่ สามร้อยหกสิบห้า ไปเมื่อวานใช่ไหมอันนี้เนี่ยลงช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่งทำนะครับ ผมต้องขออภัยด้วย ซึ่งถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเลยใครอยากหาอ่านแอปมังงะพัดนะครับที่เดิมเลยฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ขอฝากเรื่องเสื้อด้วยละกันนะครับใครสนใจติดต่อแฟนเพจได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่า เปิดมาเนี่ยจะเป็นราชินีแม่มดนะครับเขาได้พูดขึ้นมาว่า แม้แต่การทำนายของฉันก็บอกได้เลยว่าขืนเป็นแบบนี้ละก็โลกได้ล่มสลายอย่างแน่นอน ซึ่งมันทำให้ตัวของลักแล้วก็แม็กนาเนี่ยตกใจเป็นอย่างมากนะครับและตัวของนักเองเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่าแต่ว่าลูเซียนเนี่ยจงใจมากำจัดแอตตาทิ้งล่วงหน้าเลยไม่ใช่เหรอ แอตตาคงเป็นจุดตายสำหรับเจ้านั่นแน่ๆ ต้องใช้ประตูแห่งโชคชะตาให้สำเร็จอีกฝ่ายแข็งแกร่งยิ่งกว่าปีศาจระดับสูง ยังไงก็ต้องถ่วงเวลาไว้ก่อนเพื่อการนั้นแล้ว ทุกคนปกป้องอย่างสุดกำลัง ซึ่งหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าตัวของดามาติโอคีระเนี่ยได้มีการใช้ Scale Dominate หลังจากที่ตัวของดามาติโอพูดแบบนี้นะครับ ทางด้านกอร์ดอนและก็ตัวของเฮนรี่ก็เลยได้พูดพร้อมกันมาว่าดูซับพลังเวทซึ่งแน่นอนนะครับพอมันใช้แบบนี้แล้วเนี่ยมีการพูดขึ้นมาว่ากอร์ดอนเฮนรี่ปิดผนึกพลังตาชั่งของดามาติโอซะ
ดูซับพลังเวท
ซึ่งตอนนั้นนะครับตัวของดามาติโอก็เลยพูดขึ้นมาว่า ปิดผนึกอย่างนั้นเหรอ งั้นฉันขออนุญาตใช้อันนี้ก็แล้วกันนะ ดาบพิพากษา ซึ่งหลังจากนั้นนะครับมันก็เลยฟันลงไปที่ฐานทัพของหน่วยกระทิงดำจนเละเลยนะครับ ซึ่งในเวลานั้นเองเนี่ยกอร์ดอนแล้วก็เฮนรี่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ แต่เขาเนี่ยก็ยังสู้นะ เพราะว่ามีการพูดขึ้นมาว่าถึงจะโดนทำอะไร หรือถึงตายก็จะไม่หยุดดูดซับพลังเวทอย่างแน่นอน ซึ่งตัวของทางด้านดามาติโอคีระเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมานะครับว่าตาชั่งที่ไร้ดาบนั้นเนี่ยไร้พลังดาบที่ไร้ตาชั่งก็คือความป่าเถื่อน หรือก็คือตาชั่งที่มีดาบนั้นเนี่ยจะนำมาสู่กฎระเบียบและความเรียบร้อยยังไงล่ะ ซึ่งตัวของนักณเวลานั้นพอเห็นพวกตัวของเฮนรี่บาดเจ็บใช่ไหม เขาก็ใช้โหมดอยู่ไหนนะครับ น่าจะเป็นโหมดคาริสนะถ้าผมจำไม่ผิดแยกร่างนะครับ เพื่อที่จะไปโจมตีใส่ดามาติโอแล้วก็พวกทูตสวรรค์นะพวกหน่วยกระทิงดำก็ลุยกันนะครับ ชามี่ก็ลุยด้วย ซึ่งแน่นอนนะครับพอลุยกันไปแบบนี้เนี่ยบางคนก็โดนพวกทูตสวรรค์เล่นงานนะครับ ส่วนบางคนเนี่ยก็สามารถเล่นงานทูตสวรรค์ได้นะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าหน่วยกระทิงดำทั้งหน่วยเนี่ยเล่นงานพวกทูตสวรรค์ได้ดีเลยนะครับหลังจากนั้นก็ดูเหมือนจะเป็นทางด้านนักนะครับแล้วก็เกนะครับรวมถึงตัวของโซล่าเนี่ยบุกเข้ามาหาทางด้านดามาติโอคีระนะครับซึ่งนักก็มาพร้อมกับยูไนท์เลยใช่ไหมซึ่งหลังจากนั้นก็มีพวกลูกน้องตามมาอีกสองคนนั่นก็คือตัวของลักแล้วก็แม็กนานั่นเองนะครับซึ่งมันเลยทำให้ตัวของดามาติโอพูดขึ้นมาว่าไอ้เจ้าพวกนี้คิดจะทุ่มสุดตัวเข้าปะทะกับฉันไปเรื่อยๆอย่างนั้นเหรอ จะโง่ก็ให้มันมีขอบเขตหน่อยสิวะไอ้เจ้าพวกโง่เอ้ยผู้หญิงคนนั้นสินะที่เป็นตัวสนับสนุนพวกแกด้วยการซ่อมแล้วก็ไอ้ผู้ชายที่มีเวทมนต์เหมือนกระจกนั่นใช่ไหมที่เป็นคนเพิ่มจำนวนของผู้หญิงคนนั้นซึ่งพวกแกทั้งสองคนเนี่ยเป็นตัวเกะกะที่สุดเลย แสดงว่าตัวหลักก็คือแกสินะ งั้นฉันจะเล่นงานแกก่อนเลยก็แล้วกันแม่หนูน้อยซึ่งตัวของแมกมาเนี่ยเขาก็เลยตะโกนเรียกไปว่าเกพอตัดมาอีกฉากหนึ่งนะครับทั้งโกทั้งเกเนี่ยก็โดนเล่นงานแล้วใช่ไหมหลังจากนั้นนะครับฟินแลนด์เนี่ยที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็แบบยังยังออกไปไม่ได้ยังต้องอีกนิดนึงซึ่งตัวของวานิซ่าก็บอกเร็วหน่อยสิเร็วหน่อยสิจะช่วยพวกเขาไม่ทันแล้วนะตอนนั้นนะครับตัวของดามาติโอคีระพอเห็นทั้งสองคนนี้ลงไปนอนกองใช่ไหมเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าจบกันสักทีนะพวกหน่วยกระทิงดำณเวลานี้นะครับสมาชิกหน่วยกระทิงดำเนี่ยคือนอนละเกะละกะเต็มไปหมดแล้วนะครับพร้อมกับฐานทัพที่พังทลายลงนะครับและดูเหมือนว่าตัดมาทางริวนะครับตัวของแอตตาเนี่ยได้ถามว่าริวยังอีกงั้นเหรอ ทุกคนล่ะริวซึ่งตัวของริวเนี่ยทำสีหน้าไม่ดีแล้วตัวของแอตตาเลยบอกริวว่ายังไงทุกคนเป็นยังไงบ้างตัวของเนโรในจังหวะนั้นเนี่ยใช้เวทมนต์ปิดผนึกนะครับผมซึ่งมันเลยทำให้ตัวของดามาติโอคีระเนี่ยมองลงมาพวกหน่วยกระทิงดำที่ณเวลานี้เนี่ยคือลุกขึ้นมาอีกนะครับซึ่งตัวของพวกหน่วยกระทิงดำแต่ละคนเนี่ยคือมีอาการบาดเจ็บที่ค่อนข้างที่จะสาหัสนะครับผมคือจับตรงไหนมีแต่เลือดเอาแบบนี้ดีกว่านะครับจนตัวของแมกนาเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่ายังหรอกนะ ยังหรอกซึ่งหลังจากนี้ก็จบไปนะครับผมแน่นอนว่าเราคงไม่ต้องอธิบายอะไรหรือว่าไม่ต้องวิเคราะห์อะไรกันเนาะเพราะว่าในตัว spoil ตอนที่สามร้อยหกสิบห้าเนี่ยเราได้มีการลงไปเมื่อวานแล้วนะครับผมตรงนี้ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูได้นะครับเรียกได้ว่าสนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับ แบล็คโคลเวอร์ ในตอนนี้พระเอกเนี่ยก็กลับมาแล้วด้วยนะครับผมอันนี้แอบใบ้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าผิดพลาดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ก็แล้วกันนะครับงั้นก็ไปเว้ย